เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ แต่คุณลูกค้าได้เป็น Isuzu S นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า รถสวยมากนะคะ คุณลูกค้า อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในตัวรถ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับเซลล์น้องมิ้นนะคะ ที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามีตัวรถเข้าใหม่นะคะ อยากจะบอกว่าสำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะผ่อนสบายและที่สำคัญคุณลูกค้าได้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะ คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะคะ แต่คุณลูกค้าได้เป็น Isuzu All New D-Max นะคะ แคปนะคะ คุณลูกค้าสเปคแคปปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ คุณลูกค้าอยากจะบอกว่ารถสวยสภาพดีมากนะคะ และที่สำคัญทางร้านทรงพลรวมยนต์นะคะ ก็ได้จัดส่งลงล้อมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวรถกัน คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจะบอกว่ากระจังหน้านะคะ จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ตรงสัญลักษณ์ Isuzu นะคะ จะเป็นโครเมียม คันนี้จะเป็นตัว S นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า รถสวยมากนะคะ คุณลูกค้า อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะพามาชมด้านในตัวรถนะคะนะคะ ด้านในตัวรถคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสภาพดูดีมากเลยนะคะ นี่เป็นตัว S นะคะ เป็น อ่าเดิมๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้เป็นคอนโซลสีเทานะคะ เบาะผ้านะคะ คุณลูกค้ารถสวยมาก เดี๋ยวเรา มาสรุปราคาคันนี้กันนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราบอกโปรโมชั่นของทางร้านก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของทางร้านนะคะ แค่คุณลูกค้ามีประวัติผ่อนสินเชื่อเกิน หนึ่ง ปีนะคะ ก็สามารถมายื่นขอวงเงินสินเชื่อรถยนต์นะคะ ที่ทรงพลรวมยนต์ได้แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าได้วงเงินสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทนะคะ คุณลูกค้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ เข้ามาสอบถามได้นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปราคาคันนี้กัน คันนี้นะคะเป็น Isuzu All New D-Max สเปคแคปปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ คุณลูกค้าคันนี้เป็นตัว S นะคะ ราคาแค่ สามแสน กว่าบาทนะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญคันนี้ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท บอกเลยที่ทรงพลรวมยนต์มีรถ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท มาเลยค่ะ ก็ฝากคุณลูกค้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หากว่าชอบรถคันนี้นะคะ ก็สามารถชมรถตัวจริงได้นะคะ พิกัดร้านนะคะ อยู่สี่แยกไฟแดงหนองเสือท่าม่วงกาญจนบุรีนะคะ ก็ฝากคุณลูกค้านะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลย